จุดระเบิดก็ที่กำบัง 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 จุดระเบิดก็ที่กำบัง
ทหารชุดปฏิบัติการ สิบสอง นายของกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด กองพลทหารราบที่ เจ็ด ที่กำลังฝึกปฏิบัติการด้านยุทธวิธีทางการรบ ยุทธวิธีทางการทหารในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการฝึกฝนความแข็งแกร่งทรหดของร่างกายอยู่ในขณะนี้ คือชุดปฏิบัติการที่จะเป็นตัวแทนหน่วย เข้าร่วมทดสอบตามโครงการหน่วยทหารทรหดในระดับกองทัพบก ที่จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นแบบทดสอบที่กองทัพบกจัดทำขึ้นเพื่อท้าทายความสามารถและกระตุ้นให้หน่วยทหารในสังกัดพัฒนาศักยภาพของกำลังพลให้มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมีทักษะความชำนาญด้านยุทธวิธีพื้นฐานให้สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หน่วยทหารทรหดซึ่งเราได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็สามารถช่วยประชาชนได้ในเรื่องการบรรเทาสาธารณภัย นะครับในเรื่องของของ น้ำท่วมหรือดินโคลนถล่มโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบกับพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับทีมทหารทรหดเนี่ยก็ ขีดความสามารถแล้วช่วยได้ นะครับช่วยได้ rescue ได้ในขั้นต้นได้
กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด มีที่ตั้งอยู่ในค่ายขุนเจืองธรรมิกราชจังหวัดทหารบกพะเยา มีภารกิจหลักในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ พื้นที่รับผิดชอบจังหวัดพะเยา เชียงรายและลำปาง ภารกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภารกิจจัดส่งกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงงานต่อต้านภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการสกัดกั้นปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งภารกิจเหล่านี้ กำลังพลต้องพัฒนาตนเองให้มีขีดความสามารถสูง พร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทันทีในทุกสถานการณ์
ที่สำคัญที่สุดถ้าร่างกายเราไม่พร้อม จิตใจเราไม่พร้อมเราจะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในประเทศไม่ได้นะครับสิ่งที่ต้องพร้อมก่อนเลยคือร่างกายและจิตใจและกำลังพลในหน่วยที่ต้องมีความพร้อมที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนในประเทศนะครับสิ่งที่พวกผมได้ทำก็คือสิ่งนี้ครับ
กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ยังเตรียมขยายผลโครงการหน่วยทหารทรหดของกองทัพบกจัดตั้งเป็นยูนิตครูถ่ายทอดรูปแบบการฝึกฝนให้แก่กำลังพลรุ่นหลังให้มีความเข้มแข็งสมชายชาติทหารสามารถปกป้องดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์และเป็นที่พึ่งของประชาชนสืบไป ชาตรีมือปราบภาพอธิตยาสุธาชัยศูนย์ข่าวภาคเหนือททบ.